คลิปนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนในการใช้งานเจ้าตัว Google Doc เนี่ยพื้นฐานแบบง่ายๆเลยไม่กี่ขั้นตอนนะครับจะมีวิธีการทำยังไงนั้นเดี๋ยวตามผมชมกันเลยดีกว่านะครับไป อ่ะเบื้องต้นนะครับให้เพื่อนๆเข้ามาที่ Google Chrome ก่อนนะครับจากนั้นนะครับเพื่อนๆเห็นด้านบนไหมครับ ที่มันเป็นจุดเก้าจุดนะครับเดี๋ยวซูมมาดูนี่ จุดเก้าจุดมุมบนด้านขวาตรงนี้ นะครับ ให้เพื่อนๆเลือกตรงนี้นะครับ Google Drive นี่กดเข้าไปปั๊บ นะครับมันจะเข้ามาสู่ Drive ของเราก่อนนะครับจากนั้นให้เพื่อนๆเลือกบัญชีนะครับ นี่มุมบนด้านขวานะครับให้เพื่อนๆเลือกบัญชีนะครับว่าเพื่อนๆจะใช้บัญชีไหนนะครับอันนี้สำคัญนะครับเพราะถ้าเพื่อนๆมีหลายบัญชีในเครื่องเนาะเราต้องเลือกบัญชีให้ถูกต้องก่อนนะครับอย่างผมเลือกบัญชีนี้นะฮะ นี่ปั๊บนะครับจากนั้นนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าใน Google Drive ของเราก็จะมีไฟล์ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับอย่างของผมเนี่ยผมจะมาเก็บไว้ในโฟลเดอร์นี้นะครับโฟลเดอร์ Content YouTube เนี่ยจากนั้นนะครับผมก็จะสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาหนึ่งโฟลเดอร์นะครับ ในส่วนของเจ้าตัว Google Drive เนี่ยผมจะยังไม่สอนในวันนี้นะครับเพื่อนๆบางคนเนี่ยอาจจะมีพื้นฐานอยู่บ้างแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนแยกไว้ให้ต่างหากนะครับพอเพื่อนๆมาถึงหน้านี้เรียบร้อยแล้วนะครับให้เพื่อนๆสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับสาเหตุถามก่อนว่าทำไมผมถึงบอกให้เพื่อนๆสร้างโฟลเดอร์นะครับไม่เข้าไปที่ Google Doc โดยตรงเลยนะครับเพราะว่า อะไรที่เขาเราเข้าไปใน Google Doc โดยตรงเลยอะครับเพื่อนๆมันจะไม่มีการจัดเก็บที่เป็นระเบียบเนาะแต่ว่าถ้าเรารู้พื้นฐานว่าไอ้เจ้าตัว Google Doc ทั้งหมดเนี่ยเวลาเราสร้างกี่อันกี่อันก็ช่างครับมันจะมาอยู่ใน Google Drive ถ้าเรามีการจัดเรียงไฟล์ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วนะครับการใช้งานเนี่ยมันก็จะง่ายมากยิ่งขึ้นเราก็จะรู้วิธีการเข้าไปเอาไฟล์ที่เราสร้างไว้นะครับถ้าเราไปสร้างใน Google Doc ในตรงเนี่ยบางคนไม่รู้ว่าไปสร้างไว้ที่ไหนหายเหยบ้างแบบนี้ครับเนาะโอเคพอมาถึงขั้นตอนนี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาหนึ่งโฟลเดอร์นะครับอย่างของผมเนาะไปตรงที่ใหม่แล้วก็ไปตรงที่โฟลเดอร์ตรงนี้นะครับหรือว่าจะคลิกขวาแล้วไปตรงโฟลเดอร์ใหม่ตรงนี้ก็ได้นะครับเนาะคลิกเข้ามาปุ๊บมันจะถามให้เราตั้งชื่อนะครับว่าเราจะตั้งชื่อว่าอะไรอย่างผมจะตั้งชื่อว่า Google Doc นะครับ อ่าจากนั้นก็กดสร้างเลย นี่เห็นไหมครับว่าผมก็จะได้โฟลเดอร์ Google Doc ขึ้นมาหนึ่งอันแล้วจากนั้นนะครับผมก็จะดับเบิลคลิกเข้าไปเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการสร้างเจ้าตัว Google Doc นะครับก็เหมือนกันเลยนะครับเพื่อนๆก็ไปที่ใหม่ ไปที่ Google เอกสารหรือว่าจะคลิกขวาแล้วไปตรงที่ Google เอกสารตรงนี้ก็ได้นะครับ เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับว่าตอนนี้เราก็จะได้ เอเจ้าตัว Google Doc ที่เป็นเอกสารเปล่าขึ้นมาหนึ่งอันเลย เรียบร้อยแล้วนะครับเอ่อผมอธิบายก่อนนะครับ เจ้าตัว Google Doc กับเจ้าตัว Word เนี่ยความใกล้เคียงกันเนี่ยมันจะใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ ในหลักการคือเอาไว้พิมพ์เอกสารเป็นหลักเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าข้อดีข้อเสียเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับเนาะอ่ะ พอมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เบื้องต้นเลยก็คือด้านบนเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับว่ามันจะมีคำว่าเอกสารไม่มีชื่อนะครับ ตรงเนี้ยเพื่อนๆสามารถพิมพ์ชื่อเอกสารของเพื่อนๆเข้าไปได้ อย่างของผมเนาะผมพิมพ์คำว่า เอ่อ วาระการประชุมกันแล้วกันนะ อย่างผมพิมพ์คำว่าวาระการประชุมนะครับ เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟล์นี้ของผมก็จะชื่อวาระการประชุมนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสอนเครื่องมือเบื้องต้นที่เพื่อนๆได้ใช้งานเป็นประจำเลย นะครับเนาะอันเนี้ย เอ่อที่ได้ใช้บ่อยนะครับ บางเครื่องมือผมก็จะไม่แนะนำเนาะเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เวลาเราจะพิมพ์เพื่อนๆก็แค่นะครับเอาเมาส์มาคลิกนะครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ อย่างผมเนาะพิมพ์คำว่าวาระ การประชุม นี่ เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูอันแรกก่อนนะครับ เครื่องมือนะครับ อันแรกเนี่ยจะเป็นการเลิกทำนะครับ ถ้าเราทำอะไรผิดไปเนี่ยเราสามารถมากด back ตรงนี้ได้ เห็นไหมครับเนี่ย หรือว่าจะกด back ไปข้างหน้าก็ได้นะครับเนาะอันเนี้ยเครื่อง อันที่สองนะครับ อันนี้จะเป็นตัวพิมพ์นะครับ ถ้าเราต้องการพิมพ์เจ้าตัว Google Doc เนี่ยเราสามารถมากดตัวนี้ได้ มันก็จะขึ้นมาสู่หน้านี้ให้นะครับ แล้วเราก็สามารถเลือกเครื่องพิมพ์ได้ว่าเราจะใช้เครื่องพิมพ์ เครื่องไหนนะครับเนาะ อันที่สามนะครับ อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับ ตัวสะกดคำและไวยากรณ์นะครับ จะติ๊กก็ได้ไม่ติ๊กก็ได้นะครับ อันนี้ไม่มีปัญหาเนาะ อ่า ตัวนี้ไม่ได้ค่อยได้ใช้นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวเนี้ย นี่เห็นไหมครับ ถ้าเรากด ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะพอดีกับหน้าจอนะครับ แต่ว่าถ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เล็กลงมานิดนึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ใหญ่ขึ้นมานะครับ อันเนี้ยปรับขนาดของหน้าจอนะครับ ให้มันใหญ่มันเล็กนะครับ จะเลือกแบบไหนก็ได้นะครับ เอาที่เราดูแล้วมันสบายตานะครับ จากนั้นนะครับ ข้อความข้อความปกติตัวนี้นะครับ เวลาถ้าเพื่อนๆจะเปลี่ยนนะครับ ให้เพื่อนคลุมดำก่อนนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยน จะเปลี่ยนเป็นชื่อเรื่องหัวเรื่อง อ่า เห็นไหมครับว่ามันจะแตกต่างกันตรงที่ขนาดนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆพิมพ์ข้อความปกตินะครับ ผมแนะนำว่าให้เลือกเป็นข้อความปกตินะครับ ถ้าเราเลือกเป็นชื่อเรื่องชื่อรองหัวเรื่องเนี่ย มันจะมีปัญหาเกี่ยวกับช่องไฟนะครับ ช่องไฟมันจะความระยะห่างมันจะแตกต่างกัน ต่อไปนะครับ ช่องนี้จะเป็นช่องฟอนต์เนี่ย มันก็จะมีฟอนต์ขึ้นมาให้เท่าที่ ในระบบมันมีก็ให้เราเลือกตามความเหมาะสมของเราเลยนะครับ แต่ว่าปกติแล้วนะครับ ผมก็จะใช้พวก ที เอส สารบัญหรือว่า ที เอส สารบัญเนี่ยมันมาจากในตัวเครื่องผมมีอยู่แล้วนะครับ ปกติเราก็จะใช้สารบัญเนี่ยฮะผมก็จะใช้ฟอนต์สารบัญเนี่ยเป็นหลักเลยในส่วนของการใช้งานนะครับ แล้วก็เมนูตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขนาดนะครับ เพิ่มลดขนาด แต่ว่าสิ่งสำคัญเวลาถ้าเราจะเพิ่มลดขนาด หรือว่าเวลาเราจะแก้ไขอะไรในตัวหนังสือของเรานะครับ เพื่อนๆเพื่อนๆจะต้องคลุมดำก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะเอ่อไม่ขึ้นให้นะครับ อย่างผมเนาะไม่คลุมดำเนี่ยมันก็จะไม่ขึ้นให้นะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม เราต้องคลุมดำก่อนจากนั้นเราก็เพิ่มลดหรือว่าจะทำอะไรต่างๆนะครับ เราก็ต้องคลุมดำก่อนเนาะแล้วก็เมนูถัดไปนะครับ ก็จะเป็นเมนูตัวหนาเห็นไหมครับตอนนี้จะเป็นตัวหนาตัวเอียงขีดเส้นใต้ นะครับสามอันก็จะเหมือนกับ Word เลยนะครับ แล้วก็ตัว A ที่เป็นรูปสีดำขีดด้านล่างตรงนี้ นะครับ ก็จะเป็นสีของข้อความนะครับ เพื่อนๆก็สามารถ เลือกสีตามใจชอบได้เลย แล้วก็ต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีไฮไลท์นะครับ นี่เวลาถ้าเราจะไฮไลท์พื้นหลังนะครับ เราสามารถมาเลือกสีตรงนี้ได้ หรือว่าไม่มีก็ได้นะครับ เมนูต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นแทรกลิงก์นะครับ แทรกลิงก์เนี่ยเวลาเพื่อนๆจะแทรกใช่ไหมครับ เพื่อนๆต้องคลุมดำส่วนที่เพื่อนๆจะแทรกก่อนนะครับ สมมุติว่าผมจะแทรกตรงวาระประชุมเนี่ยผมก็แค่คลุมดำแล้วมากดตรงแทรกลิงก์ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถนำลิงก์เนี่ยมาวางใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลิงก์เว็บไซต์ ลิงก์เอกสารต่างๆใน Google Sheet ใน Google Doc นะครับ สามารถเอามาใส่ตรงนี้ได้นะครับเนาะมันเวลาเราคลิกไปนะครับ อย่างผมนะทำให้ดูแล้วกันฮะ อย่างผมเอาลิงก์ YouTube มาใส่แล้วกันนะครับ อืมเอาลิงก์ YouTube มาใส่ นี่นะครับ คลุมดำก่อนครับเพื่อนๆคลุมดำเสร็จแล้วก็เอาลิงก์มาใส่กดใช้เห็นไหมครับว่าเวลาเราใส่ลิงก์นะมันก็จะเป็นตัวหนังสือสีฟ้าแล้วมีขีดด้านล่างให้ เวลาเรากดเข้าไปมันก็จะมีลิงก์ให้นะฮะกดเข้าไปปั๊บ มันก็จะเด้งไปสู่หน้า YouTube ให้เรานะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการใส่ลิงก์นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการนะครับ ก็แค่คลุมดำเสร็จแล้วก็กดนำลิงก์ออกแค่นั้นนะครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะ ลบไปก่อน นะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นเมนูแทรกรูปภาพนะครับ อันนี้ก็จะมีอยู่หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอัปโหลดจากคอมพิวเตอร์ ค้นหาจากเว็บจากไดรฟ์จาก Google Photo หรือว่าใช้ ยู อาร์ แอล ก็ยังได้เลยนะครับ หรือว่า เครื่องของใครมีกล้องเนี่ยจะสามารถถ่ายรูปณตอนนั้นเลยก็ได้นะครับ แล้วเรากดเข้าไปในอัปโหลดนะครับ เราก็สามารถเลือกรูปภาพในคอมพิวเตอร์ของเราได้ นะครับ หรือว่าจะค้นหาจากเว็บเนี่ยครับ ขึ้นมาเราจะค้นหารูปภาพแมวอะไรพวกนี้ครับเพื่อนๆอืม เห็นไหมครับว่าเราสามารถค้นหาจากเว็บก็ได้นะฮะเห็นไหมแล้วเราค้นหากดแทรกมันก็จะขึ้นมาให้เราอัตโนมัติเลยนะครับนี่ อ่ะ ต่อไปนะครับเป็นไดรฟ์ มันก็จะขึ้นมาด้านข้างให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ ว่าใน Google Drive ของเราเนี่ยมีรูปภาพไหมนะครับ แล้วก็ Google Photo นะครับนี่ ถ้าในบัญชีของเรามีรูปอะไรนะมันก็จะขึ้นรูปให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ สามารถเลือกอัลบั้มได้นะครับ ว่าจะเราจะใช้อัลบั้มไหน นะครับ นี่เห็นไหมของผมเนี่ยมีรูปเยอะเลยนะฮะ ปิดไปก่อนนะครับ จากนั้นนะครับก็มาตรงที่ใช้ ยู อาร์ แอล นะครับ เราสามารถนำรูปภาพที่เป็น ยู อาร์ แอล อะครับ รูปแล้วกันรูปแมว อ่า เอาแมวแมว รูปแมว นี่ เอารูปนี้แล้วกัน เห็นไหมครับว่าพอกดเข้าไปปั๊บ อ่ะ อ๋อโอเค เอาเอารูปรูปนี้แล้วกันครับรูปแมว นี่สมมติว่าผมจะเอารูปเอ่อรูปนี้ไปใส่ใช่ไหมผมก็คลิกขวานะครับ คัดลอกที่อยู่รูปภาพ ผมสามารถเอาลิงก์เนี่ยมาวางใส่ตรงนี้ได้เลยแล้วก็กดแทรกนี่เห็นไหมครับ อันนี้คือใช้ ยู อาร์ แอล นะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็คือใช้กล้องเรากดไปที่กล้องตรงนี้นะครับเนี่ยถ้าเครื่องของเพื่อนๆมีกล้องอยู่นะครับมันก็จะขึ้นเป็นหน้าของเพื่อนๆให้เลยนะครับเพื่อนๆก็สามารถมากดถ่ายรูปตรงนี้แล้วก็กดแทรกไปได้เลยนะครับเนี่ยอย่างที่ผมทำให้กับเพื่อนๆดูเนาะ อ่าครับไม่ยากนะฮะ อ่าผ่านไปนะครับสำหรับเมนูการแทรกรูปภาพนะฮะจากนั้นนะครับ ตรง ส่วนต่อไปนะครับอันนี้จะเป็นการจัดข้อความนะครับถ้าเวลาเราจะจัดข้อความอยู่ส่วนไหนเนี่ยนะครับ ถ้าจัดชิดซ้ายตรงกลางชิดขวาหรือว่ากระจายข้อความแบบนี้ก็ได้นะครับ เนาะสามส่วนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับจากนั้นนะครับต่อไป เมนูนี้นะครับอันนี้จะเป็น ระยะห่างระหว่างบรรทัดนะครับสมมติว่าอ่ะเพื่อนๆมีบรรทัดอยู่สองบรรทัดใช่ไหมครับ ต้องการตั้งค่าระยะห่างครับจากนั้นเพื่อนๆก็คลุมดำนะครับแล้วก็มากดตรงนี้ครับระยะห่างระหว่างบรรทัดแล้วก็ย่อหน้านะครับคลิกเข้าไปนะครับมันก็จะมีว่าเว้นบรรทัดเดียวนะครับหรือว่า หนึ่งจุดห้า เว้นสองบรรทัดหรือว่าจะกำหนดระยะห่างเองเลยก็ยังได้นะครับอันนี้ก็เลือกใช้ตามความเหมาะสมเลยนะครับเนาะอ่า ต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายการตรวจสอบนะครับเวลาเราเพื่อนๆกดเข้าไปเนี่ยมันก็จะมี checklist ให้อันนี้น่าจะเป็นน่าจะเหมาะกับแบบสอบถามอะไรพวกนี้ครับเนาะถ้าเราเอา Google Doc ไปใช้ใน การทำงานแบบสอบถามสอบถามเนี่ยมันก็จะสามารถมันก็จะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์หัวข้อย่อยนี่เห็นไหมครับเวลาเรากดมุมด้านข้าง มันก็จะมีให้เราเลือกนะครับว่าเราจะต้องการใช้สัญลักษณ์ชนิดไหนเห็นไหมครับ นี่ ดูสวยงามไปอีกแบบนึงนะฮะนี่กดออกก่อน แล้วก็ต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเรียงลำดับตัวเลขนะครับเป็นการเรียงตัวเลขแบบอัตโนมัตินะครับนี่เห็นไหม เห็นไหมครับ อืมเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการเรียงลำดับอัตโนมัติมันก็จะเหมือนกับ Word เลยทีเดียวนะครับง่ายไปอีกแบบนึงนะฮะ อ่าต่อไปนะครับอีกสองอันเนี่ยมันจะเป็นลดการเยื้องกับเพิ่มเพิ่มการเยื้องนะครับ นี่เห็นไหมฮะ ลดการเยื้องกับเพิ่มการเยื้องเห็นไหมครับ อืมแล้วก็เมนูสุดท้ายนะครับที่เป็นตัว T เอียงแล้วก็มีเครื่องหมายคาดเนี่ยอันนี้จะเป็นล้างค่านะครับถ้าสมมุติว่าผมคลุมดำทั้งหมดแล้วผมมากดตรงนี้นะครับ ค่าที่เราจัดรูปแบบไปทั้งหมดมันจะรีเซ็ตกลายเป็นศูนย์ให้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นฟงฟอนต์อะไรต่างๆนะครับมันก็จะกลับเป็นค่าเริ่มต้นทั้งหมด นะครับเนาะเบื้องแล้วก็เอ่อลืมบอกเพื่อนๆไปนะครับเจ้าตัว Google Doc เนี่ยเราไม่ต้องไปทำอะไรมันทั้งสิ้นนะครับถึงแม้ว่าเราจะปิดไปอัตโนมัติเลยนะครับมันก็จะเซฟให้เราโดยอัตโนมัตินะครับไม่ต้องไปเสียเวลาไปเซฟนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้งานเจ้าตัว Google Doc เบื้องต้นนะครับครับก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับก็ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับใครนะครับถ้ามีคำถามเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยผมจะพยายามหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาอัปเดตให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วครับ